สวัสดีครับ
น้องเซ็นได้
พบกับการวิเคราะห์กราฟประจำวันศุกร์ที่
พี่อ้อมไม่เคยทำเวร
สิบสอง ธันวาคมนะครับ
เพราะว่าอ้อมไม่เคยเห็นพี่ธิดาทำเวรหัวหน้าสุขสันต์เขาก็พูด
มาดูนะครับ
ว่า
อตอนนี้
ก็เหมือนหัวเราะกันนั่นแหละ
time frame day นะครับ
ว่าว่าหัวหน้าจะโยนปัดอะไรนู่นนี่นั่น
time frame day ขึ้นมา
อะไรนะ
ว่าหัวหน้าจะโยนปัดไปให้คนนู้นคนนี้เขารับผิดชอบอะไรนู่นนี่นั่น
หนึ่งแสนหกหมื่นกว่าจุดแล้วนะครับหนึ่งแสนหกหมื่น กว่าจุด
หัวหน้าเขาก็พูดแค่ว่า
ถามว่าถึง ที พี ดีไหม ยังไม่ดี
หมวดเล็กเฝ้าลูกน้องตัวเองผม
นะครับ และเอ็ม
ก็แค่เฝ้าลูกลูกน้องผม
เอ ซี ดี day แท่งเนี้ยผมมองว่ามันยังไม่ตัดดีนะ
อ๋อหัวเสียเรื่องนี้
แล้วอยู่ตรงโซน rebound RSI ด้วยถ้าจะตัดคือต้องตัดแท่ง
มันมีเรื่องนี้ด้วยแล้วก็ลืมเซ็นงานกันด้วย
วันนี้วันนี้
ทำไมอ่ะ
ยังไงก็เฝ้าระวังไว้นะครับ
เหมือนหัวหน้าสุขสันต์ไม่เซ็นให้หมวดวิเซ็นอย่างเดียว
ยังไงก็เฝ้าระวังไว้ เพราะว่าแสน
เขาก็พูดแค่ว่าก็อยากทำมาอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
แสนเจ็ดเนี่ย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าเนี่ย
แล้วพอได้ทำเต็มตัวทำไมงอแงทำไม
ขออภัยนะ มันไม่ใช่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไม่ได้นะ แต่ฉะนั้นวันนี้มองเป็นการเก็บ body ของแท่งนี้ก่อน โอเคไหม body เลยนะไม่มองราคาเนื้อ
เลยเออก็เลยรู้ว่าเขาจ้องกันใครทำเวรไม่ทำเวร
เพราะตรงนี้ผมมองว่ามันมี supply ย่อยอยู่ขออภัยมันมี demand ย่อยอยู่
เพราะเข้ามาแต่เช้า
นะครับโซนเนี้ย ที่มาดูกันต่อ day มองแบบนี้มองไง มองเป็น normal buy
แต่ตัวเองก็ไม่ได้นั่งอยู่ทั้งวันนี่หว่า
ไม่ใช่พี เอ แต่มองเป็นเสริมแรงนะครับ มีโอกาสไปต่อ
ตัวเองจะไปรู้ได้ไงว่าใครเขาทำเวร
เพราะยังไม่เต็ม ที พี ดี แต่ก็มีโอกาสที่จะพัก สุดท้ายแล้วให้มองเป็น base ของ เอช โฟร์ ที่จะเกิดขึ้น นะครับ อ่ะ เรามาดูกันต่อนะ อ่าแต่อย่าง
พี่ว่าแล้ว
เขาพูดว่าเวรวันจันทร์เห็นแค่พี่นัทคนเดียว
น้อยคือ day จบยืน triangle อ่ะ อ่ะ โอเค
บางทีพี่บีอยู่เห็นเห็นพี่บีไม่เห็นคนอื่นเลย
ในส่วนของเอชโฟร์ นะครับ
ใหม่ล่ะใหม่ก็ไม่ค่อยเห็นเพียวก็ไม่ค่อยเห็นพี่ดาไม่เคยเห็น
อืม ในส่วนของเอชโฟร์ขึ้นมาถึง
ทางนู้นก็เลยพูดแบบว่าอ่ะแล้วเวรวันอื่นอ่ะ
ทีพี พอดีแปดหมื่นจุดนะครับ แล้วก็ histogram เนี่ย
เห็นไหมว่าอ้อมทำหรือเปล่า
buy ชัดเจนนะครับแต่อยู่ในโซน rebound
อ้อมเนี่ยก็ไปตั้งร้านเนี่ยก็ไปธุระนู่นนี่นั่นเห็นหรือเปล่าว่าทำ
ฉะนั้นสิ่งที่เขาจะทำคือถ้าเกิดเขายังไปต่อไม่ได้เขาจะ sideway เพื่อให้
แล้วเขาว่าไง
ก็ไม่รู้ว่าเขาเถียงกันพี่นัทบอกป้าก็รีบไล่ให้ออก
อาร์ เอสไอลงมาเด้งกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นลักษณะของปกติของการ ที พี พักตัว ฉะนั้น
ว่าแล้วแหละ ว่าแล้วแหละต้องเป็นเรื่องนี้ว่าแล้วแหละต้องจ้องไอ้หนุ่ย
อ่ะ
พี่ก็เลยบอกอืม
ฉะนั้นดูนะครับ ห้าสิบ
ตาม step อย่างตอนเช้านุ้ยมันไปส่งลูกเนี้ยมันกลับมาก็ไม่ทันแล้ว
หกสิบ สามสิบ โอเค นะครับ จุดพักสามสิบ
แล้วมันมาโดนวันจันทร์ไง
อืม
อืม
แป๊บนึงนะทุกคน ใช่ยี่สิบห้าตรงนี้
เลยบอกมึงเอาไงดีเรื่องส่งลูก
โอเค จุดพัก สามสิบอยู่บริเวณนี้แหละครับ แล้วก็ยี่สิบสี่น่าจะเป็นตรงนี้แหละ
ต้องให้ภูมิตื่นเร็วมากกว่านี้ไหม วันจันทร์หรือยังไง
หกหกสอง เนาะ ซึ่งมันพักน้อย ฉะนั้นพฤติกรรมการเบรกให้มองกรอบใหญ่ไว้
ไม่รู้เลยว่า
กรอบเล็กของ เอช วัน อยู่บริเวณตรงนี้ นะครับ
เอาจริงยังไม่เคยเห็นพี่อ้อมจับไม้กวาดเลยตั้งแต่มา
ตรงนี้ นะครับ ส่วนพฤติกรรมกรอบใหญ่ของ เอช โฟร์ ให้มองกรอบ สี่สองห้าศูนย์ ถึง สี่สองแปดหกไว้นะครับ
ยังไม่ได้เข้าข้างพี่ธิดานะ
มองเป็นเบสขึ้นต่อนะ มาพักเบสขึ้นต่อเหมือนเมื่อวานเลย
มุมที่หนูเห็น
เด็กใครเด็ก
พักเบสขึ้นต่อ นี่ก็เหมือนกันพักเบสขึ้นต่อ
ยังไม่เคยเห็นเขาจับไม้กวาดสักครั้ง
ฉะนั้นถ้าไม่หลุด หกสี่ มองเป็น sideway base เลยแต่ถ้าหลุด
เด็ก
หกสี่ มองพัก เอช โฟร์ โอเคไหม มองพักตัว เอช โฟร์ ของชุดนี้แหละ ชุดที่ขีดไว้เนี่ยนะครับ แต่ถ้าไม่หลุด หกสิบสี่ มองเป็น sideway base ไม่หลุด ห้าสิบ มองเป็น sideway base ความจริงอ่ะ ถ้าลงมา ห้าสิบ เนี่ย มันมองเป็นพักตัวแล้วแต่เป็นพัก สามสิบ นึกออกไหม แต่ถ้า หกสิบสี่ มันแค่พัก ยี่สิบ กว่า ซึ่งมันผิดมันไม่ผิด พักตัวจะพักเท่าไหร่ก็ได้
ถึงว่าหัวเสีย
แต่ลักษณะโมเมนตัมที่สับสนแบบนี้นะครับ กราฟยืน triangle แบบนี้ ยังไงก็ต้องระวังนะ มัน day ยืนจริงนะครับแต่ว่าระวังมันการยืนหลอกใน week สุดท้ายไม่มีอะไรยืน
พี่น้ำบอกว่า เห็นกล้องที่ศาลจัง
reject กลับมา
มีแปลก
ฉะนั้นถ้าจะให้มันมั่นคงให้มันยืนห้าสิบ
ๆห้องนี้มีแปลก
แล้วกลับขึ้นไป หรือหกสิบสี่
ใครๆพอ
ไปเลยก็ได้นะครับ ฉะนั้นในเช้านี้สิ่งที่ผมเตือนคือ ระวังตอนเช้ากราฟถึง ที พี แล้วพักตัวเลย
หมวดบี
นะครับ ซึ่งถ้าไล่นะครับ ปัจจุบันกี่โมง สิบเอ็ดจบสิบจบเก้าจบแปดจบเจ็ดเห็นไหมเจ็ดโมงแดงป้าบลงมา เตือนแล้วนะครับ เตือนไว้แล้วนะครับ
อย่าขอร้อง
ว่าเป็นลักษณะไหน แล้วกราฟก็สร้างสวิง
รับไม่ได้
เพราะว่าตรงนี้เขาสร้าง swing low swing high ที่จะ sideway ในเอช
ถ้าคุณยิ้มเสียงตรงนั้นหนูไม่คุยด้วยจริงๆอะ
วันชัดเจน คนรู้ว่าไม่ผ่านก็
โอ้โหเกิน
buy กลับขึ้นไป มีแค่นี้จริงๆทุกคน
บอกเลยหนูไม่คุยด้วย
ไม่มีอะไรแล้วคนแล้วก็รอดู
รีบไป
อืม
เขาสร้างโซน sideway ที่ชัดเจน เพราะว่า แมค ดี ยังไม่ตัดออก ถ้าจะตัดต้องรอ สิบเอ็ดโมง แล้วก็ดู run เอช โฟร์ ทีหนึ่ง ว่าถ้า เอช โฟร์ จบ แดงนะครับ จะเป็นพักโซนไหนถึง หกสิบ ไหม หรือจะจบแค่ ยี่สิบสี่สามสิบ
ทีนี้เราจะมองว่ามันเหมือนเดิมไหมเนี่ย
นะครับ หกสี่ สอง หกสี่ ห้าแปด ห้าศูนย์ ดูโซนนี้ไว้
ไม่เหมือนหรอกแต่เราก็เปลี่ยนไงเปลี่ยนรูปใช่ป่ะอืม
นะครับผม
อืม
อย่าลืมตี Fibo หาจุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเผื่อไว้นะในกรณีที่มันหลุดเบรกหลอก เพราะว่าใดๆก็ตามวงจรพักตัวที่ส่วนกับโมเมนตัมมันจะจบไวป๊าป๊าไป reject นะครับเมื่อวานก็ reject
เนี่ยอะสมมติเป็นรูปนี้อะสมสมสมมติเป็นรูปประมาณนี้
นะครับ โอเค อืม ไม่มีอะไรแล้ว ถ้าหลุดได้ก็คงวัด ที พี เอานะครับ มอง ที พี ใหญ่ นะครับ จาก เอช โฟร์ จาก Day เพราะว่าใจเราก็มอง สาม สี่ สาม แปด สอง ส่วน ห้า สี่ สองสองศูนย์สอง
สวยนะว่าไม่ได้
เนี่ยพวกนี้มันก็เป็นแค่ระยะทาง ที่จะเป็นจุดแบ่งปิดนะครับ แต่สิ่งที่ว่าเฝ้าระวังก็คืออะไรรู้ไหม การทำ high สูงกว่าเดิมไม่ได้
เออสำคัญทรง
และ
แต่เขาดูแปลก
กลับลงมานะครับ
อืม
เพราะยังไงก็ตามใน week เราก็มองว่าเป็นการ
เราเรื่องรับลูก ก็ประเด็นไม่ใช่เรื่องลูก
sideway นะครับ
อืม
ถ้าหลุด triangle อาจจะไม่ได้การยืนยันว่าหยุดหลุดเทรนแต่แค่ทำไม
แล้วเรื่องเวร ก็ประเด็นไม่ใช่พี่ดาอีก
ก็คือไม่ชอบแค่นั้นแหละ
ก็คือสร้างกรอบ
หนูแบบ
sideway ที่ชัดเจนแค่นั้นเอง
ก็คือไม่ชอบแค่นั้นเลย
หรืออาจจะเปลี่ยนโซน แค่นั้นนะครับแค่การ
ก็ถามว่าไงวะ
หลุด triangle ที่เราตีไว้เป็นการ
ก็ไม่ชอบ
confirm ว่าเขามีโอกาสไป
เออคือแบบ
test ต้านนะครับ ไม่ใช่เป็นการ break trend
กูก็ทำนะกูก็มาเก็บขยะไปไปล้างห้องน้ำนะ
จะไปทำ new high ใหม่ไม่ใช่นะครับ high เดิมก็ยังมีคือยังไม่ขึ้นไป test เลย
แล้วพี่น้ำบอกกูขัดอยู่ทุกวันขี้เยี่ยวอะ
นะครับใน week ฉะนั้นรอดู นะครับ
อืม
ประมาณนี้ทุกคนนะครับ ไม่ยืดไม่ยาว เข้าใจในตามร่ำรวย คนที่ตื่นมารวยแบ่งปิดจากเมื่อวานด้วยนะครับ
ก็ไม่ชอบ
โอเคทุกคนพักผ่อนสวัสดีครับ
ถ้าขอ อะไร